เคนฮิตออกแล้วทุกคน เคนฮิตออกแล้ว โอ้ย ชนะแน่วันนี้ คริสเตียโน Ronaldo ไม่ออกกาลาเกอร์ออกกาลาติก แซมจอห์นโตนได้ไหมครับ ก็มันเป็นไปได้นะครับกาลาติกออกได้ทุกใบบอกงี้เลยว่ะ ทุกตัวมีกาลาติกหมด แต่ว่า เอ่อกาลาติกคือถ้าถ้าบอกผมตรงนี้ผมก็บอกเรียนบอกตรงๆเลยว่ากาลาติกมันออกไปเมื่อวานนะครับ มันอาจจะ เอ่อ inner นี้ทั้งแปดบล็อกนี้อาจจะไม่มีกาลาติก แต่ว่า มันก็ไม่แน่ครับอาจจะมีกาลาติกสอง สอง inner เลยก็ได้นะครับ เหมือนเลสตาตอนนั้นที่เปิดได้ก็ได้สอง inner มันก็ไม่เกี่ยวเนาะ มัน คือบอกตรงเป็นกล่องสุ่มนะครับเนาะผมก็ อธิบายได้ตามที่เคยเปิดนะ เอาเอาที่ประสบการณ์ที่เคยเปิดนะครับ กาลาติกออกตัวอะไรผมจำไม่ได้แล้วพี่ เมื่อวานออกอะไรใครจำใครได้กาลาติกบ้างรายงานตัวหน่อยเมื่อวาน คนได้น่าจะน่าจะจำได้นะฮะแต่คนคนแต่ผมเปิดเยอะมากผมไม่รู้ว่าใครได้ไง แต่ผมจำได้ว่ามันมีกาลาติกนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่า ใครได้และตัวอะไรจะเป็นเสาหรือเปล่าผมจำไม่ได้สองสี่หกแปดนะครับ <coughs> เมื่อวานนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครได้ผมจำไม่ได้จริงๆอ่ะดูที่กล่องนี้มีลายเซ็นไหม นะครับเผื่อจะมีลายเซ็นก็ได้นะกล่องนี้ สวัสดีทั้งยี่สิบห้าท่านนะครับ เมื่อวาน legend ยังไม่ออกเลยมั้ง legend ไม่เห็น legend เลยนะเมื่อวาน ไม่มีเลยนะ legend ไบเบด legend อะไม่มีนะ อาจจะอยู่ซองนี้ก็ได้เอ้ยลายเซ็นมาแล้วเหรอ โอ้ยัง นะครับเอาแค่นี้ก่อนนะ ดูสิมีใครบ้างนะครับฮอยส์เบีย เอ่อเชลซีนะโควซิตเลสเตอร์ซาฮาเป็นซูเปอร์โซนิกนะครับจาก พาเลตแล้วเซมิโดนี่ run เหรอ เซมิโด run นะครับ สามหนึ่งทับห้าศูนย์นะครับ inner นี้ อีกหกเหรอ inner นี้แปดพี่ แปดครับ inner ละแปดกล่องครับพี่ จอห์นอีแกน กูนาเกโลแมทริกแบมฟอร์ด ลีดเอดิสันลีดนะแล้วก็แมทธิวไบตัน อิซาดียอฟ เลเตอร์ไปเลส เบอร์รี่บ้างนะแม็กนิว ฟิลโฟเดนเป็นฟิวเจอร์นะแล้วก็ไปที่ไบตันนะครับคอนนอรี่ ไม่ run inner นี้ก็จะเป็นอีกแปดบล็อกครับพี่หนึ่งเคสจะมี สิบ สิบหกกล่องแยกเป็นสอง inner ครับ inner ละแปดนะครับ ประมาณนี้นะแต่เมื่อวานบอกตรงว่า <laughs> ลายเซ็นไม่สุดอะ ลายเซ็นมันไม่สุดอะ เอ้ยเดี๋ยวคุณพี่วัด เดี๋ยวพี่ไลฟ์แล้วพี่ สองสองสี่เหมือนเดิมบ้านหรือแบ่งสองหมดเดี๋ยวดูทรงสองกล่องนี้ก่อนพี่ถ้าไม่มีลายเซ็นเลยเดี๋ยวอาจจะได้สองสองหรืออาจจะสองสี่ ไลฟ์แล้วครับพี่ ไลฟ์แล้วครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิวัฒน์เขาจองอยู่แล้วก็ random ไปแล้วด้วย แต่เขาไม่เห็นไลฟ์แน่ๆเลย นะครับ โอเค ส่งลิงก์ให้พี่วัดแป๊บหนึ่งนะฮะมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอดูทรงซองนี้ก่อนนะถ้าถ้าออกลายเซ็นสองสองเลยก็อาจจะเป็นบล็อก break หน้าอาจจะเป็นสี่ก็ได้นะพี่ หรือถ้าไม่มีลายเซ็นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคดูบาก้าอะ ฟูแลมกุดมุนซัน จ่ารอดเมื่อวานแหมเมื่อวานเป็นไงบ้างจ่ารอดนะ ใครโดนตัวนี้เข้าไปเมื่อวานจ่ารอดนะครับ เออพี่คุณพี่เออ ได้อะไรนะคุณพี่วิวัฒน์ได้เออเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันนะครับ นะ อ่ะยังนะแจ็คลิเวอร์มอร์โมเมดซาร่าอิงโกโลกองเต้นะครับ โอบาเมยังจากอาร์เซนอลเป็นกัปตันนะแล้วก็บ็อกบาร์นะฮะอืม แมนยูนี่ไม่ค่อยออกจริงนะรีโวเนี่ยแต่เคยเปิดเคสหนึ่ง เป็นเคสเดียวเลยที่เคยเปิด เคสนั้นคือเคสแมนยูเลยจริงๆต้องบอกว่าใบเบสใบวิเศษ มันมาหมดเลยแมนยู นะครับทีมทีมผมโดนไปครับ ทีมผมโดนไปครับคือคือคือหมายความว่าไงเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาละ ไม่น่าใช่ลายเซ็นนะครับเดี๋ยวเปิดเลย ลูกชอ เป็นทีมแดงๆด้วยนะ เอเวอร์ตัน แล้วก็ อ๋อโคติโจนนะครับ เป็น legend เหรอเอาดิขอเป็นแฮงแฮม เอ่อโดเลยนะ legend จริงเหรอ เฮ้ยไม่ใช่โอ้ legend จริงๆ legend สีแดง legend สีแดงนะฮะ อ๋อโดนจ่าลอดทีมผมโดนอ๋อใช่ใช่เมื่อวานใช่ไหมเชลซีใช่ไหม <laughs> โดนจ่าลอดใช่ไหมอ่า legend นะสีแดงลุ้นได้นะ legend สีแดงแบบนี้ก็ มีแค่สองทีมนะครับอาร์เซนอลกับแมนยู เดี๋ยวขอดูที่มันเป็นอะไร นอนหรือแมนยูชื่อทีมก่อน อาร์เซนอลเหรอเป็นอาร์เซนอลนะฮะ อาร์เซนอลเหรอลิกดิชั่นแล้วก็อะไรอีกมีอีกเยอะ <laughs> ตัวเดิมเลย ลิกดิชั่นนะฮะอาร์เซนอลนะครับ ได้ legend base card หนึ่งใบ ที่เป็น legend อ้าวเมื่อวานไม่ออกบล็อกนั้นนะไม่เอ้ยไม่ออก inner นั้นเลยสักตัว ออกอ่า inner นี้นะครับ หรือออกนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน วู่วามอีกแล้วแอดนะเอ้ยลิเอ้ยมาแล้วว่ะลายเซ็น เฮ้ยลายเซ็นมาแล้ว อุ้ย อุ้ยเป็นลายเซ็น legend ด้วยนะเนี่ย เป็นลายเซ็น legend ด้วยนะ เป็น legend นะลายเซ็นอ่ะเป็น legend ด้วยนะลายเซ็นอ่ะย้ำแง้มดูขอบ legend ออกมาแล้วนะ เอาอย่างเงี้ยสองบล็อกแรกจะออกสองสองลายเซ็นอีกหรือเปล่า อ่ะซองสุดท้ายของบล็อกแรกนะล็อบสันคานูฟอร์เนลแม็กกิน เอ่อแม็กวันนี่ กิฟ ไม่มี run เลยเหรอ run ใบเดียวของกล่องนี้ run ใบเดียวเองอะ วู่วามไปแล้วแอดลายเซ็นลิดิชั่นจะฮาจะฮาให้ <laughs> ไม่น่ามีนะลายเซ็นลิดิชั่นไม่ไม่น่ามี อันนี้คือตาม list นะพี่ตาม list คือแม่งไม่มีแต่บางตัวแม่งไม่มีแม่งมีอ่ะ ที่ที่เคยเปิดได้แม่งไม่มีแต่แม่งมีอ่ะ <laughs> เออเอางี้ดีกว่า แม่งบอกไม่มีลายเซ็นไม่มีลายเซ็นแม่งออกมาเป็นลายเซ็นเฉย เออ อ่ะ อีกบล็อกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาลุ้นลายเซ็นทีหลัง มีลายเซ็นละหนึ่งใบนะ กล่องนี้แม่งจะมีลายเซ็นอีกแน่ๆว่า หยิบได้แต่กล่องลายเซ็นแบบมือแม่งดีจริงๆอ่ะ มือผมเนี่ย ดีสัสๆเลยอ่ะ อ่า เดี๋ยวต่อไปเล่นสี่เลยก็ได้นะถ้าถ้าใครอยากเล่นสี่ นะครับหรือสามก็ได้นะสามสามก็ก็เป็นสอง break อีกสอง break ก็คือครบเลยสามสาม เฮ้ยเอาอีกแล้วลายเซ็นอีกแล้ว จบละลายเซ็นออก legend อีก legend สองใบเลย จบงานนี้ legend ออกสองใบจับ มานะผมก็พูดไปงั้นแหละไม่รู้ใช่ legend ป่ะ แต่ต้องดูว่ามันเป็น case hit หรือเปล่าด้วยถ้าถ้าลายเซ็นยังไม่ใช่ case hit ก็ยังลุ้นต่อได้นะครับ เอาล่ะวะ ทีมใหญ่ๆนี่ ใจสั่นกันนะบอกจริงๆใจสั่นน่ะ คลิปเลยกล่องที่เหลือ <laughs> เดี๋ยวต้องดูลายเซ็นก่อนพี่เมื่อวานก็ออกแบบนี้แหละนะ เอออะ แต่ก็ทุก break ที่เปิดเมื่อวานก็มีลายเซ็นทุก break นะครับอ่ะ เชฟวี่ชูฟไปเรื่อยๆเลยนะไม่ค่อยสนใจแล้ว <laughs> ดูกาลักติกดูเอ่อเลสตาโกตาอย่างเดียวแล้วตอนนี้ต้องลุ้นมุกนั้นละ นะฮะกาเลตเบลอิลันเมเนเยอร์ มูซาซิโซโก้ไบตันนะ กล่องที่เหลือบูด เซอร์ฟิล เอนเดอร์สัน เปโดนิโตเป็นเอ่อ ฟิวเจอร์นะครับแล้วก็ run ไหมไม่ run นะระยันมาเลสยังไม่ run นะ จับได้แต่กล่องดีๆงั้นเลย ก็ลายเซ็นมันก็ยังยังเป็นตัวอื่นได้นะมันอาจจะไม่ใช่ legend หรือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อน แล้วผมถึงจะบอกได้นะว่ามันสุดหรือยัง ต้องเห็นก่อนต้องเห็นลายเซ็นก่อน วิลล่าองลี <laughs> เออกลัวสองตัวนี้มาจริงๆเลยเนี่ยเคสนอนปะเนี่ยดูดิรีไอรีดิชั่นยังมาเลย อ้าวฮาวเวดมาเว้ยใครฮาวเวดนะ ใครฮาวเวดนะ แลนเบโน เจ้า อิลิกาเซียแคสเปอร์ จากเลสเตอร์นะครับแล้วก็ไบตันนะโมเป อ่ะเนี่ยแมนยูก็ไม่ออกว่าเผลอไลเซนแม่งจะไปแมนยูมีสิทธิ์สูง ลาเซลเฮ้ยมินามิโนะริเวอร์เหรอรันเหรอ รันเหรอ อุ้ยรันสวยด้วยนะศูนย์สี่ทับสองห้านะพี่พี่ทิตินะ เนี่ยลายเซ็นผมกลัวผมกลัวจะไปองลีริเวอร์เอ่อโอเว่นจริงเลยเนี่ยแถวๆนี้นะ อิงเอียนโปเวด้าแซงแม็กซิแมง กลับไปกลับมาในหัวเลย วิลล่าฟูลอง เอ่อจิมิเนสติมอร์เวนเนอร์นะครับเป็นซูเปอร์โซนิกและสุดท้ายปิดด้วย เลสเตอร์ เอาละ สองกล่อง กล่องสองกล่องนี้โหดแน่เลยเพราะว่ารันแม่งมี รันแม่งมีกล่องละใบ ก็เป็นลายเซ็นลายเซ็นโหดแน่เลย จบอะบอกจริงจบ ถ้า legend ออกสองใบนี่จบ แต่ผมเห็นแล้วผมว่ามันน่าจะเป็น legend ทั้งสองใบเลย นะ กล่องที่เหลือก็ขายกล่องละห้าพันไปแล้วกัน <laughs> เอามาลุ้นลายเซ็นนะฮะ มาลุ้นลายเซ็นไป อ่าใบนี้ก่อนขอดูสีก่อนนะทั้งสองอันเลยอาร์เซนอลนะเอ็กเตอร์เบียริงยังมา เอเวอร์ตันนะ แล้วก็ใบสุดท้ายก่อนจะเป็นลายเอ่อหลังหลังหลังลายเซ็นนะ มา ดูก่อนสีอะไร อ๋อโอเค สีเฮ้ยเดี๋ยว สีน้ำเงิน อันนี้สีน้ำเงินนะ อาจจะเป็นทีมสเปอร์เชลซีอะไรอย่างนี้มาดูสีนี้ก่อน มาเป็นแชร์ฟาเบนกี้ อ่าแม็กกิน นี้เป็นสีแดง เอาสีน้ำเงินก่อนแล้วกันขอลุ้นสีน้ำเงินก่อน ขอลุ้นสีน้ำเงินก่อนนะครับคริสตัน คิดว่าออกไม่ดีอาจจะออกก็ได้นะโอเค แต่แต่ดุมดูทรงแล้วแม่งเป็น legend อะ เนี่ยอย่างเงี้ย legend เนี่ยอย่างเงี้ย legend legend สีน้ำเงินอะ มันก็ต้องเป็น ปีเตอร์เช็คอะนะ เนี่ยปีเตอร์เช็คจริงด้วยเห็นไหม ปีเตอร์เช็คออกนะครับเป็น legend และอันนี้ก็ legend ด้วยอ่าปีเตอร์เช็คออกนะครับผมเชลซีได้นะปีเตอร์เช็คออกนะครับ เอาบูมให้หน่อยบูมให้หน่อยปีเตอร์เช็คนะเป็นเชลซีนะฮะเชลซี อ่าเชลซีใครได้เอ่ย คุณณัฐวัฒน์เหรอคุณณัฐวัฒน์นะได้เชลซีนะ คุณณัฐวัฒน์ได้เชลซีนะครับยินดีด้วยนะฮะคุณณัฐวัฒน์ ดูว่าอีกอันหนึ่งจะเป็นลายเซ็นใครเคสฮิตหรือเปล่า นะครับเชลซีเป็นปีเตอร์เช็คเป็น legend อีกอันหนึ่ง legend สีแดงนี่ถ้าไม่อองลีก็โอเว่น เอ่ออะไรกิ๊กเวียร่าอะไรอย่างงี้ถ้าออกเวียร่านั้นยังไม่สุดนะ ออกเวียร่านี่ ออกไปทางนั้นก็ ไม่รู้ว่ะ ยากจริงๆ legend สีแดงนะครับโอเว่นมาแน่โอ้ยสวัสดีพี่เจมส์ด้วยนะดูสิ ถ้าเห็นนิ้วนี่แบ็คแคมเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ใครได้วะเดี๋ยวดูก่อน ทีมแดง legend อ่ะใครได้ทีมใหญ่ด้วย โอ้โหโชคดีบอกเลยจบจบแล้วเคนฮิตออกแล้ว เคนฮิตออกแล้วทุกคน เคนฮิตออกแล้ว โอ้ย ชนะแน่วันนี้คริสเตียโน Ronaldo วู้ <laughs> Ronaldo go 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 แต่ไม่ run นะฮะ ไม่ run นะครับอืม เคสนี้จริง